ตัวนี้จะสี่สิบค่ะตัวนี้ตัวหนา
แต่ตรงนี้ถุงมือสีดำก็พอใช้ได้อยู่นะ
ตัวนี้ค่ะ
อ๋อธรรมดาไปแต่ว่า
ไม่สี่สิบแล้ว
เนี่ย ภาษาอังกฤษ
ครับ
ใหญ่นะคะ
สวมกันหนาว
ไม่แล้วถ้าถ้ามันหนาวพรุ่งนี้เขาก็เปิดซื้ออยู่
ได้
อืม
ใช่ถูกต้อง
ไปพอแล้วพอแล้ว
ส่องรู้ต้นหลักหลัง
ขวัญขวัญ
เนี่ย
อะไรอะเจ๊
ถ้าพี่เอา
โยถ้าพี่เอาเสื้อลอนจอนมา
พี่เอา ไม่ต้องหนาว
ไม่ต้องหนาวเลยเนี่ย
ไม่คืนนะ
หวาน
แฟชั่นภูทับเบิก สามร้อยห้าสิบ จะถูกไปร้อยเรียนสี่สิบบาท
หาหนึ่งก่อน
เตียงนี่
เนี่ยซื้อเป็นซื้อเป็นนอนบ่
เออ
ก็ได้นี่
อืม
แต่มัน
เนี่ยใส่อย่างนี้เก๋น้องเอ๋เนี่ย
อืม แม่นเดี๋ยวนี้ใส่ฮะ
เออเอาไปใส่กันนั่นตัวเท่าไหร่กางเกงอ่ะ
กางเกงสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
เออเนาะเจนทงเนาะ
เออสวย
อาเจ้อย่างเงี้ย
เออ
ใส่
เก๋
ใช่ใช่
ใส่แบบนี้แล้วก็ใส่เสื้อที่เราซื้อมานะ
อืม
ซื้อ
เออพรุ่งนี้
อืม
มานะเออ
พรุ่งนี้
ว่ะ
เออลองดู
ตรงนี้ใช่ไหม
คนละชุดเลย
เออว่ะเออบอก
คนละสี
เออคนละชุดเลย
งานสีเขียว ในหุ่น
แล้วก็ใส่ไทยก็
ขาว ข้างในก็มีเปิดดูสะ เปิดข้างใน
เจ็ดร้อยค่ะ
แบบนี้มันจะมันตัวเล็กแบบ
อ่ะตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะ สี แถวนี้นะคะ มีหลายสีค่ะ
เฮ้ยมันมีแบบไซส์ใหญ่กว่านี้ไหม
free size อะค่ะไปกันละ
เอาอันนี้ดูอ่ะ
อ่ะก็ลายก็อยู่ตรงนี้นะคะสี
นี่ล่ะเท่าไหร่
เออว่ะ
ชุดสามร้อยห้าสิบ
เราเอาอย่างนี้ดีกว่า เออเราเอาอย่างนี้
เสื้อแขนยาวตัว
เสื้อเอาตัวตัวนี้จะเป็นตัวปักเป็นสี่พันห้าค่ะ
มันมันใหญ่สุดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วสองตัวนี้ก็สองพันสามใหญ่สุดแล้วค่ะ free size
เออเรา จะเอาอย่างนี้ว่ะ โอ๊ย
อืมใส่ใส่คนละชุดเลยตื่นมาใส่เลยเจ๊แล้วก็
ใส่พรุ่งนี้
ตัวนี้เดี๋ยวหนูเอา
ถ่ายรูป
สีเขียวสวยไหม
เราตื่นมาแล้วก็ใส่ถ่ายรูปไปเลย
งั้น free size ใช่ไหมพี่ใส่ได้นะ
ค่ะ
จะใส่คือบ่
ใส่คือใส่
หนูซบเลยค่ะ
เออ
แบบนี้พอค่ะเอาแบบนี้กันมา
เอาเอพับหัวลูกพับหัวลงอีก
ครับ
ถ้าพี่เอาพี่เอาตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเปื้อนแล้วค่ะ
ค่ะโอเค ลายเดียวกันนะ
ใช่ค่ะ
มันคือหลวมมันคือหลวมมันย่างไปมันจะบรุษก้น
มันเป็นเกง
มันเป็นกางเกง
สีนี้อ่ะ ของผู้ชายมีมั้ย
แบบอาเจ้
อันนี้เราว่าเราชอบแบบ
ของผู้ชายก็เป็นแบบตัวนี้ค่ะตัวเขียว
ไม่เราเอาแบบคนละแบบเลยไม่ต้องเอาเหมือนกันเป๊ะ
เออ
เออ
ก็ได้
เออให้มันต่างกัน
นั่นเป็นแฟชั่นนั่นเป็นแฟชั่น
นู่นอาเจ้ในหุ่นก็มีทรงของหุ่น
เอาเลยเอาเลย
เออ
ของผู้ชายมีป่ะค่ะ
เราเราเป็นคน
ค่ะผู้ชายเหมือนตัวเขียวเนี้ยค่ะ
เออ เออเราถ่ายเลยพรุ่งนี้เราถ่ายเลยตื่นมาใส่แบบนี้แหละที่ดีแล้วก็ใส่เสื้อที่เราซื้อมาน่ะนะ
ตรงนี้จะเป็นของผู้ชายแต่ว่าผู้หญิงก็ใส่ได้
ที่เราซื้อมาอันนั้นพุทธเบิก
นี่จานท่งเนี่ยนี่นี่จานท่งใส่นี่
เนี่ยได้ผมจัดเลย
เนี่ยจานท่ง
แบบแรกก็ได้ผม
ทรงเดียวกันนะคะ แต่มาผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเลย
เออ
อืมไม่มีสียังเนี่ยนะ
มันมีสีอย่างไรคะ
ถ้าตัวนี้ มีลาย
นี่จานธงใส่สีดำเนี่ยก็โอเค เอาพี่สร้อยต้องใส่สีดำ
เสื้อมันเป็นสีดำแล้วบ่แม่นบ่
เอาเป็นตัวลายหรือว่าตัวเรียบคะ
บ่
เออเสื้อมันสีดำ
สีดำต้องเอาสีต่างกัน
เป็นแบบนี้มีสี มีสีไหนบ้างคะ
อืม
สีต่างกัน
ก็มีตัวตัวลาย
อาเจ้ใส่ชุดอย่างนี้ไหม
ของผู้ชายถือ
สีฟ้า
ดูพี่สร้อยต้องใส่
ต้องเป็นตัวเรียบอะคะ
เอาเรียกมาให้
เดี๋ยวจะกล้าใส่บ่ผู้ชายไม่ต้องให้เขาใส่ใส่แต่ผู้หญิง
มันเป็นยังไงใส่ให้นี้
โอ้ผมเนี่ยผมนี่แฮงอีพ่อแม่อากาศแล้วผมนะ
นี่เนี่ยเจ้นี่สี
เออว่ะ
นี่สีสดใส
ผมยิ่ง
เป็นสีนี้
ชอบนี่ผู้ชายมันบอก
จ้า
แมน
เออว่ะ
เนี่ยก็ก็คือใส่ไม่ใช่ใส่แค่วันนี้เด้วันอยู่บ้านผมก็ใส่ไปหลวงพระบางก็ใส่แบบนี้ไป
ก็มีหลายสี
มี
ซื้อมา
ค่ะ
สีอะไรบ้างเนี่ย
อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ้าวดูไว้
แถวนี้เลย
ไม่ต้องใส่ดอกใส่ได้อยู่แล้ว
ที่เตรียมเนี่ยค่ะ
เพราะมันมีแนวดึงไว้อยู่ดิ
ไม่เราเราอยากลองใส่อ่ะ
มันมีดึงมัดมันมีแนวดึงมัดบ่นี่มันมีแนวแอลมัด
ลอง ลองดูสิ
แต่เราอยากลอง
ลดได้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่นะพี่อันนี้เท่าไหร่
ก็ตัวหนึ่งลดได้ประมาณสองร้อยห้าสิบอ่ะ
แล้วว่าอันนี้มันจะ
ของท้วนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ
อืมซื้อหลายๆตัวไม่ลดหรอ
เนาะ ค่ะไม่ได้ค่ะแล้วว่าราคาพิเศษนะสองห้า
ฮะ
นี่ หน้าตัวเองเราเราว่าพี่
ตื่น ตื่นมาเราใส่แบบนี้มันเท่นะพี่ใส่เท่พรุ่งนี้เราใส่กันถ่ายรูปกัน
ถึงจะ
นี่ตัวสั้นถึงจะตัวสั้น
เราเราเหมือนจะต้องเราถอดอายุอันนี้ออกก่อน
<laughs>
อยากลองชุดเสื้อ
มาทั้งทีมันมันต้องให้รูปแบบออกมาเท่ๆหน่อย เออนี่เอาเสื้อก็งาม
พี่พันธุ์น่ารักอยู่นะ
น้องเอมันใส่
ก็ผูกโบ
เอาไหม
อะไรมันใส่
เลย
อืม
ได้ไงใส่สวย
นี่ก็เอาชุดอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องเอากางเกง
เออ น้องเอเออชุดอย่างนี้ก็ได้ตัว
อ่าชุดชุดหนึ่งก็สองร้อยเก้าสิบ
มันไม่ได้ใส่เสื้อน้ำกันเหรอพี่ค่ะ
ราคาใกล้เคียงกัน
ก็ให้ต่างกันเป็นอย่างเดียว
สีแดง
มันไม่คุย
โอ้เท่มากเลย
อืม
เท่เท่ เท่เท่ผมเนี่ยผมเสียดายแค่รองเท้าเนี่ยเหมือนจะเอารองเท้านั้นมา
อาเจ้สีไหนสวยเหมาะกับหนูอ่ะ
มีที่ขายรองเท้าบ่เนี่ยซื้อรองเท้าอีกคู่หนึ่ง
ตัวเองชอบสีอะไร
อืม
สามสีนะ
ยังไงรองเท้าแบบนี้นี่
สีนี้มันจะแจ่มเลย
นี่ มันใส่มันจะเท่อันนี้มันใส่มันคนละอย่างกัน
พี่สีขาวแดงนี่ไหม
สีก็มีหลายสีนะตรงนี้จะใช่หมดเลยแต่ด้วยกัน
นี่แหละมันถึงคือชาวดอย
ผิวผิวมันก็เด็กดอยอยู่แล้ว
ขาวแดงไหมหรือว่าดำชมพู
โอ้น่ารักว่ะเฮ้ย
สีนี่เหรอ
เจ๊น่าจะใส่ได้
เออ
น่ารักว่ะเฮ้ย
นะเจ๊มันตัวใหญ่
เออโอเคเลยเจ้โอเคโอเค
โอเคเนาะเอาตัวนี้เนาะ
จำจำ
สีนี่เหรอ
แต่แต่ตัวนี้ก็สวยเนี่ยเราก็ชอบแบบสไตล์แบบนี้เหมือน
โอเค
เนาะ
ผ้าถุงนี่ อย่างที่เขาให้ดูอ่ะ
แต่ตัว
ฉัน
ตัว
นี้สวยกว่า
เป็น
มันยืด
ไหนหันมา
ชาวเขาชาวดอย
เออเท่ดีโดย
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะแบบนี้
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
เต่า
เนาะตั้ง
ราคาใกล้เคียงกับกางเกงเลย
ลดได้เหรอคะ
ลาถ้าเป็นชุดอะได้สองร้อยเจ็ดสิบ
มันก็จะใส่คือไหมเนี่ย
สองห้า
ลงมาไม่ได้ค่ะ
อยู่ข้างล่างสองห้าเลยไม่ซื้อ
เอออันนี้ อันนี้ก็สวยนะนี่เนาะ
ไม่ได้ค่ะ
อืม
ข้างหน้ามันแบบ
เนี่ยเจ๊
เอาไหมเอาแล้วใส่ตอนนี้เดี๋ยวเราใส่ถ่ายรูปกัน
อืมอาเจ๊
เออเนี่ยสีส้ม
เอาพี่ปัดเอาใส่ตอนนี้ไหม
โอ้ยชุดมันเล็กพี่ใส่ไม่ได้
มันมีใหญ่ด้วยแบบนี้ดีว่าใหญ่
เป็น free size อะค่ะ
พวกนี้มันใส่ได้ไหมพี่ฝัน
ๆน้องเอน่ะมันไม่มีนมพวกพี่น่ะนมมันคับเออ
มันใหญ่ไหม <laughs>
นมเขานมเขาบัวใหญ่
หนูโมใหญ่โท
เออ ถ้าหน้าอกบัวใหญ่มันก็ใส่อะไรได้
แต่ใส่อะไรอ่ะใส่แจ่มๆไว้ก็ดีนะ
ใช่ น้องเอสีชมพูที่ล่ะ เฮ้ยมันคืออยู่ใช่ไหมนี่เดี๋ยวให้เราเช็คยอดอีกค่ะเช็คอิน
เออคือ มันน่ารักดีด้วยข้างหลังปุ๊กลุกดี
โอ้ โอเคโอเคเจ๊
โอเคอยู่ใช่ไหม
โอเค
ไม่กางเกงนี่มันน่ารักมากเลยอะ
ดูสีแบบเทียบสีแบบ
เท่าไหร่นะพี่เกงนี่ เท่ากับพวกนั้นบอก
หาดูกระจกเนาะ เขียวเขียวได้สวย
สวยพี่ฝันใส่สวย
เขียวสวย
ใส่กับกับเสื้อที่เราซื้อมาน่ะนะนี่แบบนี้ใส่กับเสื้อที่เราซื้อมาสวย
ไม่มันตัดกับมันเหมือนสีกับเสื้อแล้วเอาสีตัด
อืม
ไหนสีไหน
เนี่ยสีแบบนี้มันตัดกับเสื้อที่เขาจะใส่พวกนี้ งาม
ตัดกันค่ะ
อืม
หรือจะเอาแดงๆสดใส
ให้มันตัดกับเสื้อ
อาเจ๊กับแดงๆนะ นี่นะ
ตัวนี้ใหญ่เลยพี่ผัน
แบบนี้ก็เข้ากันเหมือนกัน
แต่ตัวนี้ใหญ่
นะ
ตัวนี้มันใหญ่อยู่นะ
ไหน
ลองซุปเบิ้งนะ
ก็อ่าอ่ารูปทรงเขาตัดตรงเราเราใส่ก็ตามวงเอวเรา
มันได้อยู่แต่มันติดหน้าอกไง
ลองเบิ้งค่ะลองเบิ้ง
เอ่อสี่ห้าสามห้า ไซส์เป็นนะ
เออเนี่ยอันนี้ก็โอด้วยนี่
เออเจนนี่สวย
นะเราก็ว่าเราเอออันนี้ดีกว่ามั้ย
เออเอานี่ดีกว่า
เออใช่มันดูไม่อ้วนมากหน่อย
เอาบ่ส่ง
แต่อยากให้ใส่ดูอ่ะใส่ดูก่อน
อืม
ส่งเอาบ่หรือเอาไปเสื้อนี่
เออว่ะ
เสือเอาเสือไม่ใส่ก็ยังเสือมีแล้ว
อันนี้แหละ เนาะ นี่แหละพี่สร้อยอันตัวนี้แหละ
ฮะ
เสือมีแล้วดิ
ฮะ
หนูเอาตัวนี้แหละ
เสือมีแล้วดิ
โอ๊ย ไม่ได้หรอก
ก็ถึงว่ามันติด พอชุดพวกนี้เราเคยใส่
แต่ก็สวยนะพี่ฝันสวย
ไม่